เหมือนกันใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรพี่ขึ้นแบบนี้เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้ตัวที่สองอ่ะ
สองตัว
สองตัวแล้ว
สองตัวแล้วดีใจจังเลย
สวัสดีจ้า วันนี้น้องเมย์พามาตกปลาจ้ะนั่งอยู่ริมคลองมึง มาลุ้นกันจ้ะว่ามื้อนี้สิได้ปลาจากตูนะจ๊ะ อากาศ กำลังดีเลยจ้ะอยู่ฟินแลนด์ช่วงนี้ กางเบ็ดกันจ้ะ ใส่เดือน ใส่ทั้งตัวเลย อ่ะได้แล้วได้แล้วจ้ะ พร้อมพร้อม เอาแล้วเอาแล้ว ตอดแล้วตอดแล้วตอดแล้ว
จริงอ่ะแต่ตอดจริงจริงตรงน้ำตกอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วใกล้แล้วจ้ะใกล้แล้วตอดแล้ว หรือมันติดแล้วก็ไม่รู้อ่ะมันวนแล้วนะ
มันดึงดีดีนะพี่
ลงไปปุ๊บกินปั๊บเลย
แต่มันจมตลอดเวลาเลยของพี่
ได้แล้วได้แล้ว
พี่เอาของมาตักพี่เอาของมาตักเอาเอาตะกร้าตัก
ไม่ตักแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
พี่
ใหญ่มากโอ้ยทุกคน
นี่แหละ
ลงไปปุ๊บได้ปั๊บเลยอ่ะโอ้ยเห็นไหมพี่ได้ปลาส้มแล้ว แกงส้มแล้ว
พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ใหญ่มากใหญ่มากน้อง
พี่พี่เดี๋ยว
โอ้ยสวยมาพี่ถือไว้ให้ถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายด้วย
มันเห็นตัวปลาหรือเปล่าเนี่ยพี่พี่มองไปข้างหลังไง น้องได้ก่อนว้ายน้องคนสวยได้ก่อนโอ้ยลงไปปั๊บไม่ถึงนาทีได้เลยอ่ะใหญ่มากเดี๋ยวอุ้ยอันนี้เหมือนปลาตะเพียนบ้านเราจ้ะ
ใช่ใช่ปีที่แล้วก็ได้อย่างนี้แหละค่ะ
ใหญ่มากอุ้ยของพี่ลอยอยู่นู่น
พี่เดี๋ยว
อุ้
พี่จับให้หนูหน่อย
เดี๋ยวนะนะเดี๋ยวถ่ายไปถึงตัวเองลอยอยู่นู่นยังไม่ได้เลยวางเบ็ดทิ้งเลยเหมือนกันใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรพี่ขึ้นแบบนี้เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้ตัวที่สองอ่ะ
สองตัว
สองตัวแล้ว
สองตัวแล้วดีใจจังเลย
เห็นไหม
โอ้ยใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะพี่เดี๋ยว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 
โ
คืออะไร
ไปเอาถังใหญ่พี่มาใส่
เออแต่มันก็ต้องให้ปลาตายก่อนเดี๋ยวมันกระโดด
โอ้ย โอ้ยตื่นเต้นมากเลยทุกคนนี่หย่อนลงไปอีกเมื่อกี้นี่แค่สองนาทีได้อีกแล้วอะยังอันเก่ายังไม่ปลดเลยอะ
คืออะไร อัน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 เก่ายังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้เลยอ่ะเพิ่งได้เมื่อกี้เดี๋ยวเราจะได้หกตัวเจ็ดตัว
โอ้ยทุกคนดีใจมากตื่นเต้น
เดี๋ยวได้สอง
ต่อต่อต่อจ้ะ ตอดละตอดละจ้า หมุนแล้ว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  ยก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 
ต้องเอาอันนี้มามาลองอ่ะพี่
ไม่ลองไม่ลองขึ้นอย่างนี้เลยโอ้ยพอดีเลย
ได้อีกแล้ว ตัวที่สาม
ตัวที่สามของเราวันนี้เอาดูใกล้ๆสิ
สุดยอด
ใหญ่พอกัน
ใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่
เลิศเล
เลิศมากิ
ศ
มา
อ๋อติดแล้ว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 
ได้
อันนี้คือปลาหมอเมืองไทยหรือปลาอาเป็นภาษาฟินจ้ะ
ได้แล้ว
มันจะคือปลาหมอบ้านเฮา กินลึกมาก
ได้แล้วได้แล้ว
ตัวที่สองถึงจะตัวน้อยก็ตัวที่สองเย้โอ้โหเอาออกได้ไงเนี่ยทีเนี้ย เฮ้ยไม่ใช่ติดด้วยเหรอ
เมื่อกี้เกือบ
ดูวิวน้ำตก ตกใต้น้ำตก อันนี้ปลานี่เขาเอิ้นว่าปลา แซระกี่ภาษาฟินภาษาไทยก็น่าจะเป็นปลาขาวจากบ้านเขา มันก็จะไซส์ประมาณนี้แหละตัวที่เท่าไหร่นะ
ตัวที่สาม
ตัวที่สามของของน้องแต่ว่ารวมทั้งหมด
รวมทั้งหมดก็ห้าตัว
ตัว ห้าตัว
ตัวใหญ่สาม
ตัวใหญ่สามอุ้ยของพี่จมไปไหนแล้วเนี่ย
พี่จะเอาไหมถ้าเอาหนูจะเอาให้แต่ถ้าไม่เอาหนูทิ้ง
ฮะ เสียดายมันอยู่เด้น้อง
อันงั้นก็เอา
เอาไปเถอะ มันได้มาแล้วไง
น่ารักน้องน่ารัก
อ๋อจะปล่อยมันใช่ไหม ปล่อยมันก็ได้
เลือดปากอ่อนแล้วอะ
อืม
เอาไหมพี่
เอาเอาเอา
ฮะ
เอา เอาไปตำรวมกันนัวนัว อุ้ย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 ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วอุ้ยอุ้ย
โอ้ตัวใหญ่โอ้ ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอันนี้ปลาหมอปลาหมอนี่เนื้ออร่อยเอ้ยตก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 อย่านะ
จับให้
เย้นาทีแล้วได้ทันพอดีวิดีโอ
เออแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูล้างน้ำ
เอามากินนะกลับบ้านแล้วนะบอกปลาก่อน ใช่แล้ว ตัวที่สี่เป็นอีลูกเจี๊ยบ ปลาขาวบ้านเขาปลาขาวน้อยปลาขาวสวย <laughs> หน่อยลงหน่อยลงปลาค่ำมืดเข้ามาละ ปล่อยมันดีกว่านะจำตัวน้อยโพด กลับบ้านไปเก็บกระปูนแล้วจ้ะได้ปลาแล้ว งานต้มงานก่อน อ่ะ อ่ะดูใกล้ๆเอาตัวใหญ่ๆขึ้นมาเลย นี่ นี่ปลาละนาหรือปลาตะเพียนบ้านเราจ้ะ ยอด ใหญ่จริงๆ นางกลัวน้อยใจเอาตัวนี้มาถ่ายบ้าง อ่า เป็นไง แกงส้มใส่ผักกูดเขาพอดีเลยจ้ะ สุดยอดมาอีกมือหลังจ้ะวิวกับงามข้างหลัง น้ำใสมาก พ่อดงผักกูดแล้วจ้ะ ไปเก็บกันเลยจ้ะ กำลังอ่อนๆเลยจ้ะครั้งที่แล้วติดใจนะจ้ะก็เลยมาอีก โอ้ยกำลังอ่อนๆเลยจ้ะอันนี้ก็จงไว้ให้มันขึ้นอีกเนาะจ้ะ โอ้หลายคักหลายแน่จ้ะ กำลังอ่อนๆครั้งที่แล้วบ่ได้เอาก้านมันไปสรุปว่าก้านแซ่บกว่าใบเด้อจ้ะ เอาก้านมันไปน้ำ แกงส้มแซ่บแซ่บจ้ะ จงจงจงไว้ให้มันขึ้นอีกเนาะจ้ะ บ่เอาเบิด อุ้ยกำลังอ่อนๆเลยจ้ะ มาเด้อผู้ใดอยากได้บักกูด
นี่ตรงนี้งามเลยจ้ะตรงงามงามมาก อันนี้เหลือเหลือไว้ให้มันขึ้นอีกนะจ๊ะบ่เก็บเบิดเขาบ่เก็บเบิด กำลังอ่อนๆเลย อันนี้มันเป็นหนามนะจ๊ะนี่ต้นเก่ามัน เป็นหนาม อืมอ่อนมาก อันนี้เหลือไว้มันขึ้นอีกจ้ะ แป๊บเดียวจะเต็มถังแล้ว เมืองทุกคนโอ้หลายเลยจ้ะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงแต่ต้นมันเป็นหนามต้นเก่ามัน เพราะมันแก่แล้วมันก็จะเป็นหนาม เฮ้ย โอ้ยน้ำคักน้ำเลย โอ้ยหล่นถังละ
ทั้งหมดทั้งมวลหกตัว ตัวใหญ่สามตัวเล็กสาม แกงส้มใส่ผักกูดพอดีเลยจ้ะมื้อนี้ กลับบ้านแล้ว อันนี้ล้างเอาขนมันออกกันนะจ๊ะ นี่ต้องล้างประมาณหลายๆน้ำจักหน่อย ขนที่มันติดมากับผักกูดล้าง ล้างเอาขนมันออก พี่นานามาเอาผักกูดจ้ะโอ้ยน่ะทักทายนะพี่นานา เดี๋ยวเปิดเอาผักกูด
มีคนเก็บมาให้กินค่ะขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวจะรอดูว่าน้องแป้งแกเฮ็ดหยังสู้กิน โอ้ย
กูด
เนี่ยเหรอ
จ้ะ อ๋ออยากได้ยาวเนาะ
โอ้นี่แหละพี่อยากได้แบบนี้เลยป๊อดก็อ่อนแท้ โอ้ยต้องไป ต้องต่ำปนเนาะ อุ้ยปนปนปน
ปนปนปนมาสั่นนี่นี่เจ้าอยากได้แบบยาวๆหนูก็เลยเอายาวๆไง
โอ้ย นี่อยากได้แบบนี้แหละนี่นี่นี่ไปใส่ตู้เย็นช่องฟรีซไว้เนี่ย
พี่ปาอยากได้ขอน้ำแน่ว่าสั่น
เออเดี๋ยวบอกอยู่บอกว่าแต่บ่เอาหลายเด้อน่าจะไปเก็บเอาดอกว่าสั่น
จักหน่อย อืมแม่เสียไปกินตอนนี้สั่น
เอออุ้ยแบบ ขอบคุณค่ะเอาไปน้ำได้บ่ถังเนี่ย
เอาไป
มือนั้นค่อยเอาไปให้
เออเอาไปเด้อมือมือสิไปเก็บนะ
เออเดี๋ยวจะเอาไปให้มือนั้นเอากลับขึ้นไปขอบคุณมากค่ะไปดูดิ
ไปแล้วไปแล้วดีใจหลาย
ได้น้องแป้งแกงไอ้น้องแป้งแกงส้มมึงรู้ปุ่นเนี่ยอุ้ยหาไม่ได้ได้หนีบตัวโลตัวโลบอกว่ามันสิตายแค่โลรถรถตายดอกเออ
บอบอเบียบอเบีย
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้ว
อุ้ย เดี๋ยวรอดูจะถ่ายรูปมาให้เบิ้งให้น้องแป้งทำเก็บมาให้เบิ้ง
เออโอเคจังว่ากันเจอกัน
หมา ไปถาม
เออเห็นหมาก่อนไปเยี่ยมชมหมาใหม่พี่นานาก่อนจ้ะ โมยสวัสดีจ้า
สวัสดี
ถ่ายหมาหน่อยเอ้ยขออุ้มหน่อยหมาน้อยอุ้ยกัดมานี่โมย
ไม่กัดจ้ะ
อุ้ยขนปุยเลยออกกล้องหน่อยหมาน้อย
โอ้ย
หมาน้อยพี่นานาซื้ออย่างเกาะ
โคโค่จ้ะ โคโค่
โกโก้โกโก้โอ้ยขนไหมจากเดือนแล้วนี่
ห้าเดือน